นิทานเรื่องช้างน้อยใจดี การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์นานาชนิด ในป่านั้นมีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อ พายน้อย พายน้อยเป็นช้างที่ใจดีและอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆ อยู่เสมอ วันหนึ่ง พายน้อยกำลังเดินเล่นในป่า ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ พายน้อยรีบเดินไปดู พบกับลูกกวางตัวน้อยที่หลงทางจากแม่ พายน้อยรู้สึกสงสารลูกกวาง จึงอาสาพาไปหาแม่ พายน้อยพาลูกกวางเดินผ่านป่า ผ่านลำธาร ผ่านภูเขา ในระหว่างทาง พายน้อยก็คอยช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น เช่น ช่วยลิงเก็บกล้วยที่ร่วง ช่วยเต่าข้ามถนน ช่วยนกที่บินตกจากรัง ในที่สุดพายน้อยก็พาลูกกวางไปพบกับแม่ได้สำเร็จ แม่กวางรู้สึกขอบคุณพายน้อยมาก พายน้อยรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ตั้งแต่นั้นมาพายน้อยก็ยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในป่า ทุกคนต่างรู้จักพายน้อยในฐานะช้างน้อยใจดี สัตว์ตัวอื่นๆ ต่างรักและเคารพพายน้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีและน่าชื่นชม ทำให้เรารู้สึกดีใจและมีความสุข และยังทำให้คนอื่นรักและเคารพเราอีกด้วย